ใครที่กำลังปวดมือชาตามข้อต่อนิ้วข้อมือ หรือว่าเจ็บจี๊ดๆที่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้านะคะ คิดว่าตัวเองเป็นกระดูกเสื่อมไปหาหมอกินยาก็ไม่หาย ทรมานมากๆ อยากทุกคนมาลองฟังทางนี้ค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสไปเจออาจารย์หมอที่ญี่ปุ่นท่านหนึ่งที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับกระดูกมากว่า ยี่สิบห้า ปี เขาได้บอกว่าไอ้อาการปวดตามข้อนิ้วข้อมือหรือว่าเจ็บจี๊ดๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นสาเหตุของการปวดกล้ามเนื้อเสมอไป เพราะว่ายังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่เขาเรียกว่าภาวะหินปูนเกาะกระดูกนะคะ ซึ่งตอนนี้ ผู้คนเป็นกันมากขึ้น ทางภาษาแพทย์เขาเรียกว่าโรคกระดูกงอก สาเหตุก็เกิดจากร่างกายของเราดึงแคลเซียมไปซ่อมแซมส่วนที่เสื่อมแตกหรือว่าหัก แล้วกระดูกส่วนนั้นน่ะสะสมแคลเซียมไปพอกให้หนาขึ้น ทำให้ผิดธรรมชาติและก็เสียรูปทรงค่ะ ดิฉันถามไปว่าหินปูนเกาะกระดูกเนี่ยอาการเป็นอย่างไร คุณหมอก็ตอบมาว่าภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับกระดูกทุกส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็น กะโหลกศีรษะ หน้าผาก หูคอ หรือว่าแขนขาข้อต่อข้อเข่าเส้นเอ็นต่างๆ โดยเฉพาะหัวไหล่ ซึ่งการที่มีหินปูนเกาะกระดูกอันนี้จะทำให้เกิดอันตรายและก็ผิดปกติกับอวัยวะส่วนนั้นๆด้วย หินปูนเกาะกระดูกอันตรายมากค่ะ โดยเฉพาะมีกระดูกงอกส่งผลให้เราเกิดอันตรายหลายด้านอย่างเช่นว่า มีอาการเจ็บปวดบริเวณที่มีกระดูกงอก หรือว่าอาจใช้งานอวัยวะตามส่วนต่างๆนั้นน่ะได้ไม่ปกติ อย่างเช่นว่า ถ้าเกาะกระดูกหูก็จะทำให้หูตึง หูชา หรือว่าเป็นพวกหูอื้อต่างๆ และถ้าเกิดเกาะข้อเข่าก็จะทำให้เรานั่งยองๆ หรือว่า นั่งพับเพียบไม่ได้เลย ทำให้ใช้ชีวิตประจำวันไม่คล่องแคล่ว หากหินปูนเกาะมากๆ อาจทิ่มกล้ามเนื้อ หรือกดทับเส้นประสาท ส่งผลทำให้อวัยวะส่วนอื่นๆ มีอาการชาไปจนถึงขั้นอัมพาต หมอญี่ปุ่นเขาแนะนำวิธีรักษาว่า เราควรออกกำลังกาย แล้วก็หมั่นเติมแคลเซียมให้กับกระดูกที่พรุนให้เพียงพอ ดิฉันก็เลยไปลองหาอาหารเสริมมาทาน ก็พบว่า แคลลิฟต์ยี่ห้อนี้ใช้ได้ดีจริงๆค่ะ จากที่เคยปวดจี๊ดจี๊ดตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้า ตอนนี้สามารถเดินไปตลาดได้แบบปกติแล้วค่ะ แล้วก็ทานมาจะหนึ่งเดือนแล้ว คิดว่าจะทานต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้กระดูกข้อเข่าของเราแข็งแรงกว่าเดิม จะได้ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานนะคะ